คำไทยนั้นไซที่แปลกไปคือรือรือเราควรยึดถือออกเสียงรือคือรือสีส่วนตัวรือมีหลักมากมาย ออกเสียงไป ไม่มีแปรปรวนประพฤติดวงฤดีพฤหัสบดีนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย หากออกเสียงริมีอยู่หลายคำอังกฤษทฤษฎีกฤษดาทั้งคำฤทธีทุกคำมีเสียงริอย่าลืมนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย คำไทยนั้นไซที่แปลกไปออกเสียงเรอหากใครใครเจออย่าเพลอให้เร่รวนเช่นดาราที่อยู่บนฟ้า จำเถิดนะให้ออกเสียงเรอเมื่อใดเจอต้องคิดดูดีๆนอดทิ้งน้องน้อยชะนอดทิ้งน้องน้อย
รึ รึกับรือนะคะ ถือเป็นสระนะคะ เป็นตัวสระนะคะ สระก็คือสระอะสระอานี่แหละค่ะ รึรือก็จะอยู่ส่วนท้ายของสระนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ขั้นแรกก็มาดูตัวรึก่อนค่ะ ตัวรึ อ่านได้สามแบบนะคะ อ่านว่ารึก็ได้ อ่านว่าริก็ได้ อ่านว่าเรอก็ได้ค่ะ สามแบบนะคะ ริ รึ เรอนะคะ มาดูตัวแรกค่ะที่ออกเสียงรึกันนะคะ อยู่หน้าคำนะคะ อยู่หน้าคำ หรือตามหลังพยัญชนะคอควาย นอหนู พอพาน มอม้า หอหีบ อ่านว่ารึนะคะ มาดูตัวอย่างคำรึออกเสียงรึกันนะคะ อยู่หน้าคำเช่นคำว่าฤดู ตามภาพนะคะฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนั่นเองหรือภาพรวมเรียกว่าฤดูกาลนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะที่ออกเสียงรึนะคะคำนี้จะอยู่ตามหลังตัวรึอยู่ตามหลังคอควายค่ะอยู่ตามหลังคอควายเช่นคำว่าคฤหาสน์นะคะอ่านว่าคฤหาสน์ค่ะตามภาพก็คือคฤหาสน์แสนสวยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะที่ออกเสียงรึก็คือคำที่ตามหลังพยัญชนะนอหนูนะคะตัวอย่างของคำว่าณฤนาถนะคะณฤนาถค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคำที่ออกเสียงรึตามหลังพอพานกันค่ะอันนี้หนูจะคุ้นเคยมากเลยเนาะเพราะว่าเป็นเดือนเดือนหนึ่งนะคะหนึ่งเดือนเดือนที่เท่าไหร่นะ มกรากุมภาอ่า อ่ะเดือนที่ห้านะคะคือเดือนพฤษภาคมค่ะอยู่หลังพอพานนะคะหรืออยู่หลังพอพานอ่านว่าพฤษภาคมค่ะ ตัวอย่างรึที่ออกเสียงรึนะคะอันนี้อยู่หลังพยัญชนะมอม้าค่ะรึอยู่หลังพยัญชนะมอม้าอ่านว่ามฤตยูค่ะคำนี้อ่านว่ามฤตยูเป็นดาวชนิดหนึ่งนะคะเป็นดาวมฤตยูค่ะ ตัวอย่างตัวรึที่ออกเสียงรึแล้วอยู่หลังหอหีบค่ะอยู่หลังหอหีบคำนี้อ่านว่าหฤทัยค่ะหฤทัย ต่อไป รึที่ออกเสียงรินะคะที่ออกเสียงริจะมีตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นคำว่าฤทธิ์ค่ะอย่างเช่นฤทธิ์เดชมีฤทธิ์เดชอ่าพระฤาษีมีฤทธิ์เดชอย่างเงี้ยค่ะ อ่านว่าฤทธิ์นะคะ อ่าอีกตัวอย่างนะคะที่ตัวรึออกเสียงเป็นรินะคะอย่างเช่นคำว่าทฤษฎีอย่างเช่นทฤษฎีของวิชาคณิตศาสตร์อย่างนี้ค่ะทฤษฎีนะคะอ่านว่าทฤษฎี ต่อไปรึออกเสียงเรอนะคะออกเสียงเรออย่างเช่นตัวอย่างของคำว่าฤกษ์นะคะฤกษ์ในที่นี้หมายถึงฤกษ์ดีฤกษ์แต่งงานฤกษ์งานมงคลต่างๆนะคะอ่านว่าฤกษ์นะคะ ต่อไป สระรือค่ะสระรืออ่านได้แค่แบบเดียวก็คืออ่านว่ารืออย่างเดียวนะคะตัวนี้อ่านว่ารืออย่างเดียวค่ะ ซึ่งจะมีตัวอย่างไม่เยอะนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือคำว่าฤาษีนะคะฤาษีก็คือคนที่จำศีลภาวนาที่ไม่ใช่พระนะคะฤาษีอ่านออกเสียงรือนะคะ